อัน
คิ้วมันก็ขึ้นดีเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะซึ่งก็คือแม่วิโดย
โดย
ขอขอบมกขอบใจแม่วิเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อให้มีโชคมีลาภกันนี่ต่อไปก็ได้ เป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลาน
เปิดไว้แล้ว
สบายด
สบายดีเด้
สบายด
ี
ี
อ
โดยมื้อนี้ก็ทางอันทีมงานน้อยๆของพวกเราเนาะก็ได้มามอบเครื่องให้ป้าบ่นเพิ่นเนาะโดยจากอ่าผู้ใหญ่ใจดีฝั่งไทยเนาะเพิ่นให้เฮาซื้อเครื่องมามอบให้ป้าเพิ่นรายการมีหยังแหน่บ่มั่ม
มีมี่แล้วก็มีมี่สองแก๊สมีนมมีขนมเนาะแล้วก็ไข่สองแผงแล้วก็ส้มแล้วก็ปลานิลแล้วก็ปลาแห้งแล้วก็มันแล้วก็มะอึแล้วก็ขนมปิดเนาะแล้วก็มะกล้วยแม่นหยังอะนะมะเขือ
โดย มีชูรสแหน่แม่นแหละแล้วก็มะเขือเนาะโดย
โดย โดย
ก็มื้อนี้การอยากให้ป้าบ่นหั้นขอบใจทางอัน
คิ้วมันก็ขึ้นดีเนาะ
ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเนาะซึ่งก็คือแม่วิโดย
โดย
ขอขอบมกขอบใจแม่วิเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเด้อเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนเด้อให้มีโชคมีลาภกันนี่ต่อไปก็ได้ เป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานเบ้อทุกๆคนเด้อสาธุ
โดยสาธุ
โดยมื้อนี้ก็ตางหน้าทีมงานเนาะมื้อนี้สาวแสงก็ขออวยชัยให้พรให้แม่วิเนาะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงเนาะอายุยืนยาวแล้วก็ร่ำรวยยิ่งขึ้นกว่าเก่าเนาะแม่ให้ลูกหลานมาเท่าใดก็ขอให้ส่งผลบุญนั่นคืนหาแม่เนาะร้อยเท่าพันทวีโดย
โดย
นี่ไปตามเพื่อนกิน
อ่า มื้อนี้ก็
โอ้ ใช่แถวดำ
ป้าเพิ่นสิเฮ็ดหยังกินเนาะได้ของกินมาหลายๆอย่างมื้อนี้นะป้า
โดย
หลายแมงวัน
โอ้ย
<laughs>
ป้ากะสี
ป้านี่เฮ็ดแนวใดกิน
ปิ้งปลา
ปิ้งปลาเนาะ
โอ้
เผาปลาและ
โดยเผาปลาของกินนี่ก็หลายอย่างเนาะซึ่งแม่เพิ่นให้มา
โดยกับพอดีจงไว้หลายๆกินได้หลายมื้อเติบเลย
เนาะแม่นปลาแห้งเนาะปลาแห้งเป็นตู้แบบนี้ก็
ปลาแห้ง ไว้อันแกงใส่ผักใส่หญ้า
โดย
กินโดนเติบ
แกงใส่ปลาคำลิงนี่นัวนัวได้ปลาแห้ง
แม่นผักห่มก็แซ่บเด้อแกงใส่ผักห่มก็แซ่บ
สุราปลาแห้งมันสีนัว
โดย แม่นอันน่ะทางลุงแหล่เพิ่นไปใส่ป้ามื้อนี้นะ
เพิ่นไปเฮ็ดอันก่อเรือนครัวน้องน้ำผึ้ง
โอ้ยัง
ป้าก็ยังสิไปอยู่
ยังมีเวียกต่ออยู่เนาะโดย
เดี๋ยว
โดย
ข้าวชีอัดตัวนี้ไว้ก่อนเนาะแมงวันเนาะ
แม่นแม่นอัดมัดเขาเลยก็ได้
เพิ่นบ่มีเวลากองถ่านเลยเนาะป้าบน
โดย
ช่วงนี้หันทานก็บ่ได้เผาเลยบ่ป้า
บ่ได้เผาแล้วยังไปเฮ็ดเรือนน้องน้ำผึ้งอยู่มาว่านนี่ก็พากันเอาไม้ใหญ่ขึ้นหันได้จักเล็กจักหน่อยกับพอดีข
โอ้แปลว่า แล้วเวียกทางนั้นละมานี่ป้าก็ยังได้มากองฟืนอยู่เนาะ
โดย
โดย กลับมาแต่พุ่นละเพิ่นก็ยังได้มากองฟืนอยู่เนาะอันน่ะ
โดย
เพราะว่าอันเผาถ่านนี่ก็ต้องได้เผาหั้นนะเฮ็ดหาเงินหลายๆหลายๆทางช่วยกันแบบนี้นะ
โดย ทำบ่เฮ็ดบ่หาก็บ่อยากกุ้มกินปานใดอันนี้หาข้าวป้าก็สิเบิดแหละ ก็สิเฮ็ดให้มันทันได้ซื้อข้าวซื้อน้ำกิน
โดย โดย ช่วงนี้ก็เศรษฐกิจบ้านเฮาเนาะมันบ่ค่อยดี
แม่
ข้าวสารอาหารแห้งก็ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นราคาเนาะคูณสองคูณสาม
แม่นแพงขึ้นนำมื้อ
แม่ก็บ่ได้ไปเอาฟืนหลายมื้อแล้วเนาะแม่
โดย
เพิ่น
ไปโซเอิ้นเฮ็ดเฮือนน้องน้ำผึ้งเด้
โอ้ ยังอีกโดนแล้วเนาะจังแล้วเนาะ เพื่อเฮ็ดเรือนครัว
โดนแล้วหากะสิก่อเฮือนครัวมื้อนี้
โดย
เฮ็ดเรือนครัวแล้วแล้วบ่หรือว่ายังอันมุงหลังคาอีกบ่
เทิงมุงเทิงหยังหั้นแหละ
มุงหลังคาก็ซุมเจ้าบ่
โอ้
โดย
โอ้ยังโดนอยู่
แสดงว่าหลังคาบ่อนที่ว่าเราไปนั่งกินข้าวมันเพิ่นสิรื้อออกบ่ป้า
แม่นรื้อออกแล้วเพิ่นสิ
แสดงว่าก่อก่อนได้เนาะ
เพิ่นก่อ
ก่อ
เพิ่นนั่น
แล้วก็ใส่
ก่อขึ้นเทคานใส่ตะหน่างก่อน ค่อยมุงน้ำหลังแม่นบ่ป้า
เพิ่นสิรื้อออกแล้วเฮ็ดใหม่แม่นบ่ป้า
โดยใส่ไม้เบิด
โดย ก็
เทิงไม้เทิงสังกะสี
ดีใจนำน้องเพิ่นเนาะแม่เนาะ
โดย
ว่ามีอันผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพิ่นแนมเห็นว่าเด็กน้อยอยู่นำกันสองคนนะเฮ็ดให้
โดย
เฮ็ดให้บ่อนอยู่เพิ่นปลอดภัยเนาะ
โดย
เพราะว่า
ป้าก็ยังดีใจหลายได้ลูกหลานได้
โดย
มีบ่อนอยู่บ่อนเช่าได้เฮือนแน่นหนาผาดีคือหมู่หั้นนะ
โดย
ป้าก็ดีใจ
จะกินข้าวเช้าแล้วบ่มื้อนี้
แม่ค่ะบ่ทันได้กินแล้ว
โอ้บาจะม่ำก็ยังบ่ได้กินเลยเนาะ ก็สิเล่น
แม่น
พอดีเลยได้ปิ้งปลา
ปิ้งปลา <laughs> ทอดไข่แล้วนี่เนาะ
เนาะ
โดย
อันน่ะไปตลาดก็มื้อนี้ผัดซื้อเครื่องหลายนะเนาะก็เลยว่า ใช้เวลาโดนหน่อย
ปีใหม่เจ้าก็ออกไปจอบอยู่ป่าอุบล
โดย
ไปอยู่
มันเจ้าเป็นอะไรมันเจ้าได้ฮดอยู่บ่
มันก็ มันบ่ได้หดและยามนี่คันสิหดก็น้ำในก็บ่มี
โอ้
ยามแลงยามนี้
ยาม ยามแล้งส่ำยามนี่นะ
โดย ป้าก็
หรือว่า
คิดอยากไปอั่นตั้งตูบใส่ละบ่ป้า มีดินใหม่นะ
โดย อยากไปอยู่หั้นแหล้ว
แต่ว่าช่วงนี้เพิ่นยังคาแม่นบ่
ยังคาเฮ็ดอันเฮือนน้องน้ำผึ้ง
โดย ป้าเพิ่นก็ยังบ่ทันว่างเนาะอยากไปเฮ็ดอยู่ ตูบบ่หรือว่าเฮ็ด
เฮ็ดตูบเฮ็ดเถียงนี่แหละพอเฮาได้อัน
เฮ็ดตูบแบบแบบนี้เนาะแบบที่ว่าอยู่ในดิน
โดย
ย้านเพิ่นมาบุกเบิกย้านบ่มีหม้องอยู่เนาะ
พอได้อัน แม่
ย้านย้านเพิ่นมา
ไปซนไปเช่าพอได้อันนั้นเทื่อว่า เพิ่นอยากอันบุกเบิกตอนใดเพิ่นก็บุกเบิกและดินเพิ่นเนาะอันนี้แม่นของเฮา
แม่นเราก็ต้องได้ย้าย
อันนี้ป้าก็เคยเห็นเจ้าของแล้วว่าดินโตที่ป้ามาอยู่
บ่บ่เคยเห็นจักเทื่อ
บ่เคยเห็นจักเทื่อว่ะ อันป้ามาอยู่นี่ สิบปีปลายแล้วบ่
ว้าว
เฉพาะดินตอนนี้นะ
โอ้
บ่แม่นได้เช้าปีแล้วบ่
เอาเกือบ
ดินตอนตอนนี้นี่ได้
แม่น
แม่น
โอ้ตอนนี้เฮาก็ได้อยู่ได้อัน
ดินนี่
สี่ห้าปีบ่แม่นว่าเฮาย้ายไปย้ายมาเด้
เอามาอยู่
มันก็รวมๆมันก็ประมาณนั้นแหล้วเนาะป้าบน
ก็ อืมประมาณอยู่ในนี่
บ่ที่ว่าป้ามาอยู่แถวๆนี้หั้นได้ซาวปีเนาะ
แม่นข่อยมาตั้งแต่
แต่ว่าอั่น แต่ว่าย้ายไปย้ายมาบ่หรือว่าอยู่จุดจุดเดียวนี่
ย้ายย้ายไปย้ายมา
ย้ายไปย้ายมาทวีตน่ะก็อยู่แล้วอยู่ อยู่แล้วบ้านนี้แล้วก็ แล้วก็ย้ายไปอยู่น้ำหมู่อีกตะกี้ข่อยอยู่ผู้เดียวในนี่เด้
โดย
แล้วก็ย้ายไปอยู่น้ำหมู่แล้วก็ย้าย
แต่ว่าตอน ตอนที่มาอยู่ตอนนั้นก็บ่เห็นเจ้าของ
บ่
แล้วจนเฒ่าทุกมื้อนี้กลับมาอยู่อีกรอบหนึ่งก็ยังบ่เห็นเจ้าของ
ข้าวมื้อนี่กลับมาอยู่อีก
มีแต่พ่อเฒ่าบาจะมั่มผู้ทำบิด เจ้าของแต่เพิ่นบ่ได้เคยมาจักเทื่อเลยเนาะป้าบน มาก็โดนๆนั่นนี่จึงมาจอบแค่นี้
บ่บ่ได้มาจักเทื่อบ่เห็น
บ่ได้มาเลย ตั้งแต่พ่อเฒ่าว่าจะมั่มซื้อดินตัวนี้เนาะ มีแต่พ่อเฒ่าแล้วฮู้เฮาก็บ่เคยเห็น เพิ่นตัวจริงจักเทื่อ เป็นสามตอนบ่อยู่นี่
แต่ว่า ป้าหันย้ายไปย้ายมาอยู่บ่แต่เก่า
ย้ายไปย้ายมาหาอยู่บนเก่า
ย้ายไปย้ายมา
ย้ายไปย้ายมาย้ายไปน้ำหมู่
หมู่ย้ายไปแล้วก็ย้ายนำเขา
หมู่ย้ายแล้วก็โตก็บ่อยากอยู่ผู้เดียวหั่นนะ
โอ้
แต่ก็ย้ายไปบ่ได้ไกลดอกอยู่แถวใกล้ๆนี่เลยเนี่ย
อ้อมแอมนี่แหละหากว่าย้ายอยู่ตลอด
เออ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 
ทำอิฐก็
ความจริงหั่นป้ามาอยู่ก็มาอยู่ในนี่โลดแหละ
อยู่ อยู่ตัวหน้าข้างเฮือนบ่าวจะมั่มมันเนาะทบิดเนาะ
อยู่อยู่เบื้องเทิงหน่อย
บ่ย้าย
บ่
หนึ่งบ่
แต่นี่ได้ย้ายแต่นี่แล้วขึ้นไปอยู่หั่น
โอ้ โอ้ไปอยู่พุ่นเนาะ
โอ
อืม้
มันนี่ เป็นแน่กลับมาอยู่พี่อีกมัน
แม่
หญ้าเจ้าได้จักไผ่แล้วตัวที่เจ้าไผ่แล้ว
ไปสามสิบสองไผ่
สามสิบสองไผ่
สามสิบสอง มันนั่นพอมุงบ่ป้าสำหรับตูบน้อยนี่
พอ
พออยู่เนาะ
สามสิบไผ่ได้อยู่
สามสิบสองไผ่นะพ่อ
สามสิบสอง
ว่าอยากอันไปเฮ็ดตู้อยู่ดินใหม่หั่นแล้ว
เพราะว่า
โดย
ไปเฮ็ดไว้พอได้อันไปเสียหญ้าเสีย
ข้างละสิบห้าสิบหกไผ่
นี่ค่ะ
แต่ว่าคันไปอยู่นี่ก็ยังขาดหลายอย่างอยู่เนาะป้า
ข้างละสิบหกนะคือ
ขาดหลายอย่างหั่นแหละน้ำก็บ่มี
โอ้บ่มีน้ำเนาะแสดงว่าฮดฮดนั่นฮดนี่นี่ไปตักบ้านน้องทงบ่
ก็อยาก โดย หด หดนั่นหดนี่ก็ไปหดกลมขี้หูดกลมลำไยก็ถือไปแต่พี่ละหายใส่กระตุก
โอ้
โอ้หายใส่กระตุกไป
ไป แม่น
หาใส่กระตุกพออันไปโฮดแล้วเพิ่นได้ซุ่มซื่นในจังน้อยนี่กระตุกเป๊ปซี่เฮานี่แหละเนาะบ่ได้ใหญ่
อืม อืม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 
แต่เฮาก็บ่ได้ใกล้โดนเลยเนาะแม่
คันแม่นนั่นป้าไปอยู่หั่น
โดย
ไฟนี่ก็ยังบ่มีเนาะป้าเนาะ
โดย
น้ำก็ยังบ่มี ก็ยากอยู่เนาะคันว่าอยู่แถวนี้ยังว่ามีน้ำหนองเนาะ
มีน้ำนองเฮาใส่
แม่น
มีน้ำหนองให้ให้พอได้ใช้
น้ำนอง
คันไปอยู่ดินใหม่ก็ น้ำก็บ่มีไฟก็บ่มีเนาะป้าก็เลยเลือกอยู่นี่ก่อนแม่นบ่
โดย โดย
ซำซาอั่นเบื้องนั้นอันนั้นเนาะคันว่าเพิ่นบ่ให้อยู่นี่แล้วจั่งค่อยไปอยู่ดินใหม่แม่นบ่
อยู่ แม่นเพิ่นนั่นบุกเบิกแล้วเพิ่นบ่ให้อยู่แล้วก็จำเป็นสิได้ไปนะ
โอ้จะ แม่น
แต่
หากแต่ว่า
น่ะคือถึงแล้วคันป้าบนสิดังไปตั้งตูบอยู่ผู้ไว้ก่อนนะ
แม่น
คือถึง
โดย
อันนี้หันเพิ่นก็ยังบ่ทันได้หลายดอกตอนนี้หันนะยันตอนหน้าไปเรื่องเทื่อเพิ่นอยากมาปลุกอืมปลุกเฮือนปลุกชานแล้วก็เพิ่นก็บ่อยู่แล้วดิน
โดย เราก็ยังบ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นสิมามื้อใดหั้นนะ
แม่น
เพิ่นหันนะเฮาก็เลย
เพราะว่า เส้นทางนี้มันก็สิเป็นเส้นทางใหญ่เด้
ไปมื้อนี้ โดย
ตอนนี้เพราะว่าหัวหน้าเพิ่นลงมา
บ่
แม่นมัน
สิ่งแวดล้อมเออเพราะ
โอ
มันสิสอด้ทางบ่อนโรงเรียนตำรวจ
ว่าเพิ่น มาสอนโรงเรียนตำรวจเขาบ้านธาตุไปเบิดเลยเป็นหนทางใหญ่เลย
โอ้แม่นบ่ โดย
เพราะว่าเพิ่นลงมามีโครงการแล้วนะแต่เก่า
โอ้หรือว่าแม่นวางนี่มันถูกดินลัดบ่ป้า
บ่
บ่อันนี้ดินส่วนบุคคล
บ่แม่น
อันนี้มันเป็นหนทางเลยเด้ตัวนี้เพิ่นจงหนทางไว้
ดินบุก ดินบุคคล
ดินบุคคลเนาะ
เลย
แม่น
โดย
แต่ถ้าไปอยู่กะขอใส่น้ำน้ำเพิ่นนั่นแหละเนาะแม่
โดย
ใส่น้ำน้ำน้อง
ใส่น้ำ น้ำคนเฮือน
น้อง
ทงแล้ว
ใกล้
ทงแหละ
น้องทงแล้วอยู่ใกล้ๆ
โดย
แม่น
บ่มีน้ำก็อยู่บ่ได้
แม่นบ่มีไฟยังพออยู่ได้เนาะแต่ว่าบ่มีน้ำนี่อยู่บ่ได้แท้ๆเนาะ
เพราะว่าน้ำเราใส่ประจำเนาะ
แม่น
แม่น
ไฟฟ้านะบ่มีปัญหา
แม่น
แบบเราใส่โคมเอาก็ได้
แม่น
หรือว่าอันนี้แผ่นโซลาร์เซลล์บ่แผ่นโซลาร์เซลล์เนาะ
แม่น
คันได้น้ำกะกับป้ากะสิไปอยู่นะคันมีน้ำกะป้ากะสิไปอยู่ไปเที่ยวเอาคือเขาอันชาวเกสานและมาเห็ดถาดกะ
อืมอ๋อ เออเที่ยวไปเที่ยวมา
โดยเที่ยวไปเที่ยวมาแบบนั้นเนาะ
เที่ยวไปเที่ยวมา
ถ้าเฮาสิปุ๊บไปอยู่พุ่นเอาแบบว่าไปจูดถ่านอยู่พุ่นเพิ่นก็สิบ่ให้จูดได้
โอ้บ่ได้ติอยู่หั้นมัน
เพราะว่า
บ่ได้มันเฮือนลาย
ก็เฮือนหลายเนาะ
แม่
มันเฮือนหลายแล้วอยู่หั้น
เลย
อาชีพหลักก็คือเผาถ่านเนาะเลี้ยงชีพ
โดย
มีแต่หามาจูดอยู่ที่
ชาวบน จนกว่าเพิ่นอันนั้นพุ่นละ
จนเพิ่นบ่ให้อยู่พุ่นแหล้วเนาะนี่นะ
แม่นแล้ว
โดย
ไปไปมามาเพราะว่าเผาถ่านเลี้ยงลูกแต่น้อยพุ่นแล้วเนาะ
แม่
เผาถ่านเป็นหลัก
อ๋อ
แต่ลูกบ่ทันเกิดว่าสิซะ
ตั้งแต่บ่ทันมีลูก <laughs> เดี๋ยวนี้
อ๋อ
แต่ลูกบ่ทันเกิด
ลูกใหญ่ส่ำนี้แล้วนะ
ง่ายง่ายไปง่ายมาตั้งแต่อยู่กองขี้เหงื่อเนาะอยู่ตลาดโลกเพิ่นเอิ้นกองขี้เหงื่อแต่กี้
แม่ แต่กี้แต่ทำอิตอลีนั่นอยู่ห้องเหลือลักหา
เออ โรงเรียนละค่ะ
ก็เลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งได้ชุ่มเขาประแต่งประนางได้
โดย
กะเพราถ่าน
บ่อนอันสุวรรณีทุกมื้อนี่บ่ป้า
แม่
โอ
หม่องค่อยเลยของเรือ
้ บ่โรงเลื่อยกับบ่อนสุวรรณีทุกมื้อนี่
แม่นแม่น
แม่นแม่นนะหัน
แล้วก็เจ้าก็เจ้ายุบแล้วก็เจ้าเฮ็ดเป็นร้านขายเครื่องก่อสร้าง
ก็โตอันบอลเขาตั้งตึกทางแยกเขาคุ้มครั้งฮัลโหล
ตะกี้
เบื้องขวามือ
ตะกี้ห้องเลื่อยลายเนาะตะกี้เนาะ
โดย
อืม
มีแต่ห้อง
แม่น
ลงเรื่อยนะหัน
เลื่อย
เดี๋ยวนี้ไม้มันหมดแล้วเนาะโรงเลื่อยก็บ่มี
แม่น
เพราะว่าแต่กี้เขาเจ้าเลื่อยบ่ได้แม่นไม้น้อยเด้ดวงไม้หน้าเมตรหน้ามันสองเมตรแบบนี้นะ
โดย แม่
พูดแหละ
เดี๋ยวนี้มันบ่มีแล้ว
มันมืดไหมแล้วไม้ใหญ่ก็มืดแบบทุกมื้อนี่เนาะ
โดย
ได้ได้แต่สัมเผาถ่านนี่แหละน้อยๆนี่นะ
เผาถ่านก็เป็นไม้เนื้ออ่อนซื่อๆเนาะ
สำแขน โดย
ก็บ่ได้ตัดเอาเองหมดแม่นบ่ก็จ้างเขานำเอาซื้อนำ
ซื้อแหละ ซื้อน้ำตัดน้ำ
ถ่าน ไม้ฟืนนี่ก็ซื้อนำบ่ป้า
โดยป้าก็ตัดได้แต่เครือนี้แหละเขาไปตัดน้ำมันนี่กับปะนาง
เนาะแฮงก็บ่มีแล้วเนาะ
โดย
มันบ่มีบ่อนตัดเลยทุกมื้อนี้มันมืดแบบ
มันบ่มีบ่อนตัดแต่มีแต่ซื้อ
อันที่เขาเจ้าเอามาส่งนี่แม่นเขาเอามาแต่ทางใดซั้น
เขา
บ่ฮู้นำเขาได้
เขาก็ตัดแถวนี้แหละเขาก็
บุกเบิก
จักเขาไปเอาทางใดทางยาเขาหันใครแน่แห้
ตัวไร
แฮงก็เจ้ายังมีเนาะเขายังหนุ่มยังน้อยอยู่เนาะ
เขามีแห้งเฮาผัดแม่นเฮาผัดบ่มีแห้ง
แม่นเพราะว่ามื้อนั้นเฮาก็นำไปถ่ายอันปะนางละตัดกันละตัดได้แต่เครือนี่นะซ้ำแขนซ้ำแขนนี่นะ
แม่นและตัดเครือนี่แหละสำแคนสำ มันนี่แหละดำผ้าดำเหลี่ยมไปนี่แหละ
โดย
ไม้ใหญ่เลี้ยวก็เอาบ่ได้ อันย่านหมดทุกอย่างนะย่านมันทับกับปะนั่น
โดย
ทุกมื้อนี้เพิ่นดูดมาเลยเนาะดูดเฮ็ดสวนมันทางในอันที่ไปประทานน่ะก็หลายแหละเพิ่นดูดอยู่แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดสวนมัน
แม่นว่ะ อืม ช่วงนี้มันมันเป็นราคาเนาะ
แม่น
หลายคนเพิ่นก็หันมาปลูกมันสำหรับอันคนลาวก็ได้
อันเพิ่นดูดชวนมันชวนเพียงกะบางเจ้าของก็ไปขอเพิ่นก็ให้ บางเจ้าของนั่นก็ขอเพิ่นเพิ่นก็บ่ให้ได้เพิ่นก็คิดที่คือกัน
เพิ่นจูดทิ่ม
บ่
เพิ่นจูดทิ้ง แต่เพิ่นบ่ให้คน
เออแบบเพิ่นย้านคนไปอันนั่นเพิ่นหั้นติเบาะเครื่องของอิหยังเพิ่นหั้นนะ
ยากแม่น แม่นแม่
จังว่านี่แหละเฮาก็บ่ฮู้นำเพิ่นคือกัน
อืมอืม ก็เนาะ ที่จริงหั้นคันว่า ดุดทิ่มก็บ่น่าสิจูดเนาะให้คนไปเก็บไปตัดเอาหั้นนะ
แม่ ก็บางเจ้าของเพิ่นก็ให้บางเจ้าของเพิ่นก็บ่ให้ใดเพิ่นก็
โดย
ห่วงคือกัน
ให้เฮา บ่ได้ไปเอาละล่าเนาะขาดแล้วยังไงเพิ่นดังนะแม่นบ่
เฮาก็ขอเอาแหละเพิ่นให้เฮาก็เอาเพิ่นบ่ให้เฮาก็ย่าบางคนก็ว่า ว่าโอ้ยเอาคืนเมื่อแหละเอาถ่านมาให้ดังหน่อยเด้อเอาไปให้ทันทีนะ
โดย
แต่สะดวกยังน้อยยู่ใส่ล้อสูบเลยแบบล้อน้องทงนี่แต่ว่าเป็นล้อไม้เนาะแม่เนาะ
โดย
ยู่ไปขาย สอบละแปดเก้าพันตะกี้ฮอด
ขายทานบ่
แม่นนั่นแหละ
โดย
เจ็ดพันเนาะตะกี้
เจ็ดพันหกพันเจ็ดพันยู่แล้วมีแต่ยู่แล้วบ่ได้มีรถถอกรถไถได้
แรก
ยู่เอาไปตัดพื้นก็ตัดเต็มล้อแล้วก็ยู่มา
อืม อยู่มาเผาเนาะ
ยู่มา บัดอันทานนี่ก็เฮ็ดแล้วแล้วก็บ่มีคนมาซื้ออีกบัดนี้ก็ยู่ไปขายอีกพุ่น
ยู่ไปขาย
โอ
แล้วฮอดห้ลักเจ็ดหลักแปดพุ่นแล้ว
ตะกี้มันยังบ่ได้เจริญ
ก็เข้าไปไกลอยู่ได้เนาะแต่นี่ไปหาหลักเจ็ดหลักแปดสุกล้อไปนี่ก็ไกลเติบอยู่
ลางคนก็สุกไปขายฮอดในเมืองได้ลางคน
โย มันบ่แม่นช่องหลักผู้บ่เนาะสองกิโลผู้บ่แม่นบ่
สองสามลักพุ่นได้อป่า
สามบ่นะ
สามพุ่นแหล้วเนาะฮอดหลักแปด หลักเจ็ดหลักแปด
สามบ่หรือห้าหลักเจ็ดมีหลักสิบสอง มันห้า
อันนี้ลักเก้า ลักเก้า
ห้าลักคุณที่เบามั่ม
อืมพุ่นแหละ
เป็นลางคน
สี่ลักพุ่นนะ
ลางคนก็เอิ้นหลักสิบลางคนก็เอิ้นหลักสิบเอ็ดเนาะลางคนก็เอิ้นหลักเก้าแต่บ่ฮู้ว่าหลักใด
อืม อืม
เออ
เลย
เกือบห้าโลพอละ
แม่
บนตลาดโลกนี่เด้หลักเก้า
สุกไปแล้วแม่
แม่
วันนี้ก็สมมุติว่ายับขึ้นมาหันบอล
อยู่นี่
แต่กี้ถ้าบ่มีหนทางเป็นอันนี้เนาะ
แยกหันลักสิบบัดขี่เข้ามาในนี่เด้นี่ก็เข้ามาในนี่ก็เป็นลัก
แม่นกำ กำมันมันหนทางกับหนทางน้อยตะกี้นะ
เนาะตะกี้ทางแดงเนาะเดี๋ยว
นี่
ทางแดงอืมมันก็เป็นป่าได้มีแต่ป่าได้ออกไปห
นี้หันยังไคแน่มันเป็นทางยาก
จะป่ามาแล้ว
อดทางดำผมมีแต่ป่า
โดย
เดี๋ยวนี้หันคันไปกะคันแม่นนั่นบ่มีคนมาซื้อก็คันแม่นไปก็สบายในทางเพิ่นปูคอนกรีต
พักผ่อน
โดยเนาะบ่ได้ไกลเนาะนี่ก็ได้
หากป้าหันชุกบ่ได้นึงแล้วบัดนี้นะ
เท่าแล้วบ่มีแรง
หลายหลายปีเลยเด้บ่ได้สูบ
มีแต่เอาเบอร์เขาโทรเอา
อ่า
สูบแต่เฮายังน้อยนะแม่
ว่าอันแม่นคันแม่นชุกกับป้าชุกบ่ได้นึงแล้วบัดนี้นะ
โด
สุข
ช่วงหนึ่งหันถ่านเพิ่นพอได้ขายเนาะป้าเนาะเห็นอัน
โดยช่วงนี้ก็จะขายยากแล้วบัดนี้นะ
บัดนี้หันถ่านถ่านเขตนอกเริ่มเข้ามาในเมืองหลายแล้วก็ถ่านอยู่นี่ก็ขายยากยากเนาะ
โดย โดยเพราะว่าอันทานบ้านนอกอันเพิ่นมาขายนั่นได้ซำได้เพิ่นก็ขายโลดได้
ถูก
แม่น
เพิ่นเพราะว่าไม้เพิ่นก็บ่ได้ซื้อเด้เพิ่นก็เลย
เขตนอกไม่หลายอยู่
แม่นเขตนอกไม่หลาย
เพิ่นก็มาขายหันซำได้เพิ่นขายได้แล้วเพิ่นก็ขายโลดเฮาผัดไม้เฮาผัดซื้อบาดนี้และการตลาดเฮามันก็ขึ้นราคาอยู่คุมื้อคุมื้อเฮาสิไปขายอันคือบ้านนอกขายก็บ่ได้เฮาก็
โดย
เอา
โดย
อยู่บ้านนอกเพิ่นบ่ได้สู้ซื้อหยังเนาะบัดอยู่ในเมืองเฮาค่าใช้จ่ายก็หลาย
ถ่านนั่น ถ่านเป่าเขียวหันแต่กี้หันสาวแสงเคยซื้อหันแปดพันสิบพันเดี๋ยวนี้หันบ่แม่นซาวซาวห้าพันแล้วบ่
สามสิบ สามสิบเอาเขียวหน่อย
เป่าเขียวน้อยได้
สามสิบ
ว่าบ่ได้บ่ได้ซื้อดนแล้วเนาะที่ว่ามาซื้อถ่านก็ซื้อน้ำปลาบุญมื้อนั้นแหละก็ยังใช้บ่ได้หมด
ถ้าบัดนี้เพื่อแม่สะดวกสิได้ทานนี่โดน <laughs> เพื่อนสะดวก
ยังบ่
ย่าน
กับหมดแล้วสิบ่มีทานดังแหละ
ย่านพุ่นแหละ
รอบสุดท้าย
เพื่อนน้องน้ำผึ้งแล้วพุ่นแหละ
อันน้องน้ำผึ้งแล้วจังสิมาเริ่มเผาแม่นบ่บัดนี้
แม่น
เพราะว่าจัดเพื่อสิแล้วเนาะป้าเนาะมื้อหนึ่งก็คันมันนั่นขอนใหญ่หลายก็ได้บ่หลายเนาะเวลาเรียนก็ได้
โดย
แบบมันซ่านำเฮาเรื่อยมือเด้บ่คือมือจัก
แม่นหนึ่งเฮาเลื่อยมือสองมาก็หามขึ้นหั้นแหละ
เฮา มัน มันซ่าเฮาบั้นได้บั้นไม่น้อยไม่ตัวมันขดมันหยังเฮาซ่อนอีกหั้นนะ
โดย
คันไม้คดก็บ่ได้อีกเนาะเผาถ่านหั้นต้องได้ตัดให้เพิ่นสั้นให้เพิ่นนั่นเข้ากันกับหมู่ได้หั้นนะ
บ่ได้เลย แม่น
ได้ก็รู้แบบนี้นะมันรู้เลยอันเปลืองขี้เลื่อยเนาะแม่ความหมายเนาะแบบมีแต่รู้มีแต่รู้
ทานก็บ่งาม ทานก็บ่งามมันยังมุนค่ะมันรู้แล้วก็ได้
แม่น
โอ้แม่นมันเป็นขาวๆเราเห็นมื้อนั้น
แม่น
แม่น
มันเป็นแบบอันคือคือไฟไหม้เออคือเป็น
บ่อนไฟไหม้แม่นบ่อนไฟไหม้มันหมุนแล้วก็เฮาไปขายแบบลูกค้าเพิ่นมาซื้อเพิ่นก็บ่อยากได้แน่มันขี้ร้าย
โดย
เพิ่นก็อยากได้แต่ก้อนใหญ่ๆงามๆลูกค้าเพิ่นมาซื้อนะมันมุนหลายเพิ่นก็บ่อยากได้อีกได้
มุนหลายก็ดังได้บ่โดนหั้นติ
แม่น
ก้อนใหญ่ก็ดังกุ้มโดนแบบนี้เนาะ
แบบมันก็มันหมอยู่เด้ก้อนใหญ่
แม่น
แบบก้อนน้อยมันใหม่ไปใหม่ไปมันก็เบิดไปเบิดไปเลย
หมดหลายมันเปลืองเว้าง่ายๆเพิ่นก็อยากได้ก้อนใหญ่
เปลือง แม่น
ใครมาซื้อก็อยากได้ก้อนใหญ่แล้วก็อยากได้นักแบบบางคนลูกค้ามาซื้อก็เอ้าทานจะคือเบาแท้แบบนี้นะ
คันเบามันก็เปลืองได้สะดวก
แม่นอยู่แต่ว่าเฮาผู้ไปตัดไม้เฮาก็เลือกบ่ได้เด้ในป่าเพื่อสิตัดได้เนาะ
ตัดไม้ก็ไม้ไม้หนักก็
เฮา โดย
เพิ่นก็แข็งเนาะเวลาอั่นไม้เพิ่นหนักเพิ่นก็แข็งแกร่งก็ตัดก็ยากขึ้นหั้นนะ
แม่น
เฮาก็ปนกันเนาะเฮาก็บ่ได้เน้นเอาแต่ไม้นักแบบเวลาเฮาหายหั้นนะ
ก็ปนใส่มีหนักมีเบาเนาะ
แม่นถ้าเฮาเอาแต่ไม้นักหลายมันก็หาไม้บ่ได้ทุกมื้อนี้เพื่อสิตัด
ถ้า
มัน
ได้
มันอึดหอนไม้เลยนะ
แม่นเลือกบ่ได้แล้วเดี๋ยวนี้ไม้ก็
แม่นเลือกบ่ได้แล้วมันอึดหอนไม้เลย แต่ถ้าว่ามีไม้จบดีกับป้าก็เอาบ่ได้เด้
บ่มีแฮงแล้วเนาะ
พอได้แต่อันเครือหั่นแหละ
พอได้แต่เครือ
<laughs> เครือน้ำคลองบ่เครือมักเล็บแมวบ่จังซี่
อือฮึ
แต่ว่าเครือนี่ยังหลายเนาะเครือคือแบบเครือน้ำแบบนี้นะเครือน้ำเครือกระแดงแบบนี้นะเครือ
อันนี้ โดย
เนื้ออ่อนนะ อันเครือจะลองคองนี่เพิ่นสิเนื้อแข็งหน่อยจักหน่อย
อันเอามาใส่นี่มันเครือบ่หรือว่าน้ำมะกะทันป้า
เครือ
อันใดเครืออะไรน้ำมันเครือน้ำคลองอะไรอันนี้ค่ะเป็นฐานนะงามงามแต่ใด
น้ำ มัน คล้ายๆกับหมากกระทันแต่ว่าบ่
โอ้
ป้ามาอยู่นี่
แม่น
อ้าวค่อยว่ามันต้นมะกะทันบ่แม่นวะ
นี่นั่นเชอห้วยกกอันน้ำคลองอันนี้ฮะกา
แต่ว่าอันเออ กกมะกะทันแต่ว่าเอาอันน้ำมามันแย่ใส่
น้อยๆไม่ใส่
กระโต้น้ำเลยอัน
อันนี้ค่ะ
กระโต้น้ำคลอง
นี้ น้ำคลองอัน
<laughs> มันบ่ได้แม่นกก
ต้นอันนี้แม่นแบ่กิน
อ้าว อ้าวแล้วว่าเป็นต้นกระทันบ่
บ่
บ่
แม่นวะ
แม่น
บ่ได้
อ้าว
เจ้าสังเกตเบิ่ง
กระโต้กกน้ำคลองนั่นแหละอันนี้นะ
สังเกตเบิ่งต้นมันก็ได้
บ่
มันบ่คือกัน
อุ้ยค่อยละเข้าใจผิดมาตลอดว่า ต้นมะกะทัน
มามาตลอดแต่ว่าบ่ได้สังเกต
กกน้ำคลอง
เฮ้ยค่อยว่า
บ่
แหละอันนี้หั่น
เป็นต้นกระทันค่อยว่า
โอ้
มันบ่แม่นต้นกระทันในกกน้ำคลองนั่นแหละ
เออนี่คือต้นกระทันเนาะ
หลายคนก็ถามในต้นอันนี้ว่า ต้นมะกะทันบ่หลายคนมาก็ถามในแบบว่า คือเป็นโฮมคักแท้แบบนี้นะ
อืม อืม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 
บางคนก็อยากได้เมื่อปลูกเนาะ โดย
มันคันเฮาบ่เอาไม้นี่ค้ำไว้มันก็เอ็นลงแล้วมันบ่มีกกไม้ขึ้น
แม่
โดย
มันก็สิไต่ตามมันขี้ดินขี้ดอนน่ะนะ เป็นเครือแบบนี้
ผักอันใบเพิ่นหนาเนาะตัวดินป้าเนาะ
โน่
ใบเพิ่นคุมคุมไว้แล้วก็ฝนมันก็บ่บ่ลงแดดก็ส่องโดย ม่านฮอดนี่ก็ สิได้อั่นมอบเครื่องนี่ให้ป้าเพิ่นเนาะให้เพิ่นไปเฮ็ดกินจักหน่อยให้เพิ่นน่ะนั่นได้เนาะหิวข้าวแล้ว
โดย
กินข้าวเที่ยง
บ่ได้กินข้าวแต่เช้า
ให้เพิ่นกินข้าวเที่ยงก่อนเนาะโดย ปะเฮากะ
อืม เอาเก็บมาเด้อแบ่งกันเด้อแม่ลูก
บ่เป็นหยังโดย โดยเนาะบัดนี้เฮาก็ได้มอบเครื่องมอบของให้แม่สะดวงแล้วแหล้วเนาะพวกเฮาก็ สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งให้สะดวงในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวงให้คลิปต่อไปเนาะโดย ขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี สุขุสุขคนเนาะที่เบิ่งคลิปสะดวงแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาเนาะขอให้ เอฟ ซี สุขุสุขคนอยู่ดีมีแห้งเนาะความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีเนาะ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะ นอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินต้องขอขอบคุญขอบคุณเนาะผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นเมตตาแม่สะดวงเนาะ
ละแสนเนาะ
โดย ขอให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งเนาะ หน้าที่การงานขอให้เจริญเจริญเนาะทำธุรกิจหยังก็ขอให้เจริญก้าวหน้าเนาะร่ำรวยเงินทองเนาะมีสุขภาพแข็งแรงเนาะโดย จากคลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วก็เขาว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี